สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับคืนนี้คืนวันอาทิตย์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับ เป็นฟุตบอล เคลีกเกาหลีใต้นะครับเป็นฟุตบอลคู่เร็วนะครับคู่นี้จะเล่นกันในเวลา 5 โมงเย็นของบ้านเรานะครับเป็นเกมระหว่างซูวอนบลูวิงจะเจอกับซังจูซังมูนะครับอันดับของซูวอนบลูวิงไม่ค่อยดีนักนะครับอยู่อันดับ 10 ของตารางนะครับอยู่ในโซนท้ายตาราง เพิ่งจะมีแค่ 8 แต้มเท่านั้นนะครับ <coughs> ในขณะที่ซังจูซังมูอยู่อันดับ 5 นะครับพวกเขามี 14 แต้มนะครับฟอร์มของทีมเยือนนั้นค่อนข้างดีทีเดียวครับ 5 นัดหลังสุดนั้นแพ้แค่เกมเดียวนะครับคือเกมที่ แพ้ต่อปวงซิลเลอร์คาบ้าน2-4 นะครับ2นัดล่าสุดนั้นชนะรวดนะครับชนะ FC โซน 1-0 แล้วก็ บุกไปชนะซองนำ 1-0 นะครับในขณะที่โซนบลูวิงฟอร์ม 5 นัดหลังยังดูแกว่งๆนะครับแพ้ 2 เสมอ 2 แล้วก็ชนะ 1 นะครับนัดล่าสุดนั้นพวกเขาแพ้แทกู 3-1 นะครับเจอกันวันนี้นะครับเรทเอาซูวอนบลูวิงต่อ 0.25 ลบน้ำนะครับถือว่าเป็นเรทที่ ผมว่าเชียร์ลำบากครับผมว่าเชียร์ลำบาก ผมยังชอบซังจูซังมูทีมเยือนมากกว่านะครับผมว่าเกรดบอลดีกว่าและที่สำคัญพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับวันนี้อาจจะมาเยือนก็จริงนะครับแต่เชื่อว่าไม่น่าแพ้ส่วนบลูวิงนะครับกับเรทนี้เชียร์ซังจูซังมูนะครับคู่นี้บอลออกได้ทั้ง3หน้าผมเชื่อว่าทีมเยือนไม่น่าแพ้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากแล้วก็แชร์ด้วยนะครับคืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ